วิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรมแบบรวบรัด เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างรวดเร็ว การทดสอบ Backtest ระบบเทรดขั้นพื้นฐานเพื่อให้คุณเข้าใจโปรแกรมได้อย่างละเอียด เริ่มต้นจากการเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมในเว็บไซต์ forextester dot com slash download ดาวน์โหลด My Free Trial การสร้างโปรเจกต์ คลิก New Project ที่ปุ่มซ้ายมือ ใส่ชื่อโปรเจกต์ที่คุณต้องการลงไปแล้วคลิก Next ติ๊กถูก checkbox หน้าคู่เงินที่คุณต้องการ และกดปุ่ม Next กด Next อีกครั้ง จากนั้นกดปุ่ม Create แล้วรอ เมื่อข้อมูลพร้อมแล้ว จะมีชาร์ตราคาขึ้นมาบนหน้าจอ ปรับให้เต็มจอได้ กดปุ่ม Start Test เพื่อเริ่มการทดสอบ และสามารถปรับความเร็วช้าเร็วในการทดสอบได้ กดปุ่ม Pause เพื่อหยุดการทดสอบ เปลี่ยน Time Frame ได้จากการกดที่เมนู drop down เปลี่ยนข้อมูล tick จาก every tick เป็น Time Frame ที่เราต้องการ เมื่อเราตั้งค่าใช้ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง และมี tick size ที่ ห้า นาที ความหมายมันก็คือจะมีการขยับทั้งหมด สิบสอง ครั้งใน หนึ่ง แท่งเทียนนั่นเอง เมื่อจะกลับไป Backtest ต่อก็กดปุ่ม Pause อีกครั้งหนึ่ง ปรับเปลี่ยนความเร็วความช้าในการ Backtest โดยการปรับบาร์ความเร็วไปทางซ้ายเพื่อทำให้ช้าลงแล้วก็ปรับไปทางขวาเพื่อทำให้เร็วขึ้น การ next ทีละแท่งเทียนกดปุ่ม Space หรือแค่ยาวที่คีย์บอร์ด หรือกดปุ่ม Step Forward by Single Bar ด้านบน วิธีย้อนหลังแท่งเทียนแท่งต่อแท่งให้กดปุ่ม Backspace หรือลบไปทางซ้าย หรือกดปุ่ม Step Back by Single Bar ด้านบน การตั้ง Pending Order ให้กดปุ่ม Place New Pending Order หรือกดปุ่ม เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ด